พาไปดูบรรยากาศที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับที่นั่นประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงซึ่งต้องไปลงเครื่องที่หาดใหญ่ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมามีผู้โดยสารเดินทางเพิ่มขึ้น มากกว่าร้อยละแปดสิบนะครับแต่ละวันมีผู้โดยสารประมาณ หนึ่งหมื่น คนขณะที่เที่ยวบินจากต่างประเทศผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็เป็นชาวมาเลเซียสิงคโปร์รวมถึงนักท่องเที่ยวจากยุโรปด้วยนะครับที่จะเดินทางต่อไปยังเมืองท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่นเกาะสมุยและภูเก็ตคาดการณ์ว่าหลังปีใหม่จะมีผู้โดยสารเดินทางเพิ่มขึ้นครับไปฟังผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงหาดใหญ่ครับ
จากตารางการบินนะครับตาม สี่ วันนี้ก็เริ่มตั้งแต่วัน สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามเนี่ยคร่าวๆนะครับคร่าวๆเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณวันละประมาณ หกสิบ flight ครับ หกสิบ flight เนี่ยก็เป็น ในประเทศสัก ห้าสิบแปด เที่ยวบินนะครับต่างประเทศก็เราตอนนี้เรามีมาเลเซียกับสิงคโปร์นะครับที่ ที่ใช้บริการที่สนามบินเราอยู่ ส่วนในประเทศเนี่ยเรามีเจ็ด เจ็ดเส้นทางนะครับก็ช่วงนี้เราเราประมาณคนคร่าวๆเนี่ยประมาณวันละ หนึ่งหมื่น คนครับเป็นต่างประเทศสักประมาณ เก้าร้อย คนที่เหลือก็เป็นในประเทศครับในส่วนของสนามบินหาดใหญ่เนี่ยนะครับในก่อนก่อนที่จะถึงแต่ละเทศกาลเนี่ยเราจะมีประชุมร่วมของทุกหน่วยงานนะครับเพื่อบูรณาการ เรื่องการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นด้าน Security เองด้าน Safety เองด้าน Service เองเพราะฉะนั้นเรามีศูนย์ที่จะแก้ไขปัญหาหากหากเกิดปัญหาขึ้นเช่น คนเยอะไปเครื่อง มีการเปลี่ยนตารางการบิน